เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่โกดัง 3 โกดังรถเข้าใหม่ค่ะ ก็มีรถ Toyota Corolla Altis มารีวิวรายคัน EP 3 นะคะ มาพบกันเลยนะคะ วันนี้ขอรีวิวรายคันนะคะ เป็น Corolla Altis ปี 2017 นะคะ เครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ ไมล์ 160,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ที่อยู่ด้านหน้าเราเลย เป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ สภาพรถเกรด A สวยกริบใหม่นะคะ น้องป้ายแดง คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวรายคันให้ดูกันเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำรีวิวคลิปให้ลูกค้าทุกท่านดูและติดตามกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 459,000 เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าไมล์ค่อนข้างจะวิ่งน้อยอยู่นะคะ 160,000 กิโลนะคะ รอเจ้าของรอเนื้อคู่อยู่นะคะ ยังโสดค่ะ น้องยังไม่มีเจ้าของนะคะ ใครสนใจรีบยกหูมาหาจ๊ะจ๋าเลย สภาพสวยเดิมทั้งคันค่ะนะคะ สีเดิมจากโรงงาน นะคะกริบทั้งคันเลย ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำค่ะนะคะ กระจังหน้าเดิมๆทั้งคันนะคะ สามารถเอาทะเบียนไปเช็ค ประวัติการซ่อมเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ เป็นรถป้ายแดงมือเดียว เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ เป็นรถปลดประจำการจากรถหน่วยงานราชการนั่นเองนะคะ ที่มาที่ไปนะคะ ไม่ต้องกังวลรถหนึ่งคันนะคะ ที่นี่นะคะประมูลเข้านะคะ ทุกคันมีประวัติมี story แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟสวยนะคะใช้สายตาใหม่ๆ แววๆวาวๆเลยนะคะ สวยจริงๆ คันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเห็นยังอยากได้เป็นเจ้าของเองเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชั้นซุ้มล้อนะคะ ล้อก็ได้ยางอัลลอดดันลอปนะคะ ได้ยางปี 2019 นะคะ ดอกยางหนวดยางนะคะ หนวดกุ้งยังอยู่ที่เดิม นะคะ ตรงนี้แค่ยางก็คุ้มแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ สัญลักษณ์นะคะข้างตัวรถคำว่า Duo VVTi นะคะเป็นเครื่องยนต์ 7 สปีดเชื้อเพลิงเบนซินนะคะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะส่วนกระจกมองข้างเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าค่ะ นะคะสีเดิมทั้งคันสวยใหม่กริบมากๆคันนี้นะคะพร้อมตั้งขายแล้วนะคะคันนี้ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะน้องหลุดจองมานะคะหลุดจองเพราะว่าเจ้าของเดิมติดแบ็คลิสต์นะคะกู้ไม่ผ่านนะคะลูกค้าก็น้องก็เลยหลุดจองมานะคะคันนี้ใครเห็นใครชื่นชอบอยากได้คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะคะลงท้ายด้วย1266นะคะบอกไว้เลยว่าสวยจริงๆคันนี้นะคะใครเห็นใครชื่นชอบนะคะอยากเป็นเจ้าของอย่าตัดสินใจนานอย่าคิดช้านะคะอย่ารีรอนะคะซื้อไวผ่อนหมดไวนะคะลูกค้าสภาพสวยเดิมทั้งคันแบบนี้นะคะบอกไว้เลยว่าเป็นรถเกรด A แน่นอน 100% เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ขายรถเน้นเกรดเดียวเท่านั้นคือรถเกรด A ป้ายแดงมือเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะเราไปดูรายละเอียดภายในกันนะคะ นี่เลยนะคะนี่คือรายละเอียดภายในเลยนะคะรายละเอียดภายในนะคะลูกค้านี่สภาพรถไม่ช้ำนะคะเจ้าของเดิมใช้มือเดียวจริงสภาพค่อนข้างจะใหม่กริบกลิ่นหอมกลิ่นใหม่จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะเบาะก็เป็นเบาะสีครีมนะคะเบาะหนังด้วยนะคะสภาพเบาะสวยๆกริบๆใหม่ๆนะคะแบบนี้เลยเบาะไม่ช้ำไม่มีรอยขาดไม่มีรอยรุ่ยนะคะบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะค่อนข้างจะใหม่นะคะทั้งหมดเลยวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยถลอกนะคะยาวไปถึงพวงมาลัยนะคอนโซลเกียร์ใหม่ๆค่ะแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะคะคันนี้เป็น 1.6 ตัว G นะคะเป็นตัวกลางนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ มาถึงคิวส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะรถไม่ช้ำค่ะลูกค้ารถไม่ช้ำจริงๆนะคะสังเกตจากนะคะเบาะนะคะเป็นเบาะสีครีมนะคะสีครีมแบบนี้ใหม่ๆนะคะสีเปลือกไข่นั่นเองนะคะหรือเรียกภาษาบ้านๆนะคะให้ฟังง่ายนะคะแล้วก็ในส่วนของความกว้างนะคะบอกไว้เลยว่าไม่ต้องพูดถึงนะคะความกว้างเนี่ยนั่งสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะคะพิเศษเลยก็คือช่องเสียบสาย USB นะคะมีให้ถึง2 3 จุดเลยนะคะจุดด้านหน้านะคะฝั่งคนขับ1จุดแล้วก็ฝั่งคอนโซลนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังอีก2นะคะอันนี้ก็ได้ความคุ้มค่าความคุ้มนะคะไปแบบจุกๆเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงท้ายนะคะที่เก็บสัมภาระกันนะคะตรงนี้ ว่าใหม่หรือเปล่านะคะนี่เลย ตอบโจทย์ทุกท่านตอบโจทย์ทุกคนดูนะคะตรงนี้นี่นะคะได้ยางดันลอบยางใหม่ยังไม่โดนถนนนะคะแล้วก็ในส่วนของ แม่แรงแล้วก็ถุงเครื่องมือตรงนี้ก็ได้ไปครบและพร้อมเลยพร้อมใช้งานภาษีพรบน้ำมันเครื่องของเหลวถ่ายให้หมดไม่ได้มี ในส่วนของ ให้ลูกค้าได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถของเราพร้อมใช้งานจริงๆนะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องยนต์นะคะหัวใจหลักสำคัญของรถคันนี้ เราตามต่อมาดูกันเลยค่ะนะคะ มาดูในส่วนของหัวใจหลักสำคัญนะคะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์คันที่เราดูอยู่นะคะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าได้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เกียร์ 6 สปีดนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ 17 กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่นะคะไม่มั่นใจว่ารถของเรานะคะ ผ่านการชนมาไหมนะคะ สังเกตเลยนะคะ นี่ ต้องมีจากโรงงานเท่านั้นนะคะ รอยปั๊ม น็อตไม่มีรอยขยับค่ะ แก้มซ้ายไม่มีรอยขัน ฝากระโปรงไม่มีรอยคายค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คุ้มค่าแล้วนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ก็แน่นๆนะคะสวยๆใหม่ๆกริบๆนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งไม่สั่นนะคะ เงียบๆมากๆเลยนะคะ ตรงนี้คุ้มค่าสวยเดิมทั้งคันแน่นอน แล้วก็ บอกไว้ก่อนเลยนะคะฉนวนกันความร้อนแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงสติกเกอร์มอกทุกอย่างเป็นของแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไมล์วิ่ง160,000นะคะ ไม่เชื่อเราไปดูไมล์กันตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่อยู่นะคะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะคะ เครื่องยนต์เงียบมากนะคะ ลูกค้านะคะ ตอนนี้เครื่องนะคะนี่ไมล์นะคะ 167,388 กิโลเมตร เป็นไมล์แท้จากโรงงานนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเดินทางมาถึงท้ายคลิปพร้อมน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ